สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยู แล้วก็ช่อง My Love JJ 598 Channel นะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิป ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กดรูปหัวใจหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันก็ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ในงวดที่แล้วนะคะ ก็งวดวันที่ 17 เนาะสูตรของ My Love JJ หลุดนะคะ หลุดไปก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ คือสูตรไม่เข้ากันเลยเนาะนะคะ ถึงจะมีใน 6 ตัว แต่ My Love JJ ก็จับให้ไม่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ก็เลยจะเอานะคะ สูตรของงวดวันที่ 1 กุมภา 2567 นี่แหละค่ะ ก็คือ 2024 นี่แหละเนาะนะคะ เอามาฝากนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เพราะ My Love JJ ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าจะมาตัวไหนนะคะ แต่ชอบคำนวณก็คำนวณลงไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละค่ะ คือลงไปให้ช่องไม่ว่างนะคะ ก็คือลงไปให้ทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูว่างั้นเถอะค่ะ ใครชอบตัวไหนก็ดูเอาแล้วกันเนาะนะคะ ไม่ชอบก็คือผ่านนะคะ เพราะว่า My Love JJ บอกเลยว่า My Love JJ ไม่ได้เก่ง แต่ชอบคำนวณตัวเลขก็เลยคำนวณมาฝากนะคะเผื่อ FC เก่า My Love JJ ที่เจอกันทางช่อง TikTok ก็จะได้ดูนะคะ ที่เคยติดตาม My Love JJ ใน YouTube หรือเคยอยู่ในไลน์เนาะนะคะ อันนี้ก็เลยเอามาฝากนะคะ ของงวดหน้าเนาะนะคะ อันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดไหมเนาะนะคะ ก็ลองแคปดูนะคะทุกคน อันนี้คือเป็นงวดของวันที่ 1 เดือน 2 นะคะ อันนี้ก็คือหลุดนะคะ ในงวดนี้เนาะนะคะ ถึงในสูตรเข้าแต่ว่า My Love JJ จะไม่ให้ไม่ได้นั่นแหละค่ะ มันก็ถือว่าหลุดนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอนะคะ My Love JJ ไม่ได้เก่ง แต่อยากคำนวณเอามาเป็นแนวทางให้นะคะเผื่อไปเปรียบเทียบหรือว่านะคะ เอาไปเปรียบเทียบดูกับคนที่เขาคำนวณเก่งเนาะคนที่เขานะคะ แม่นๆกันแล้วกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณในน้ำใจแล้วกัน เดี๋ยวจะมาเล่าข่าวสารต่อในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงโชคลาภเงินทองไหลมาไม่ขาดสายนะคะ มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ